ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของคุณปารีณา ไกรคุปต์ยังไม่จบนะครับเพราะว่าวันนี้ทางเลขาปปชออกมาแถลงนะครับว่า คุณปารีณายังมีอีกคดีหนึ่งก็คือจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนะครับก็คือปล่อยกู้ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทต่อลูกหนี้ แต่ลูกหนี้ปฏิเสธว่าไม่ได้กู้เงินจากคุณปารีณาราคาพระสมเด็จบางขุนพรหม สองล้านห้าแสนบาทที่ได้จากอดีตสามีการแจ้งครอบครองที่ดินภบทห้าที่ตอนแรกแจ้งมาห้าสิบแปดแปลงต่อมาแก้ไขเป็นห้าเป็นยี่สิบเก้าแปลงนะครับส่วนเรื่องการตรวจสอบคดีที่สสครอบครองที่ดินภบทห้าหรือว่าสปกสี่ศูนย์หนึ่งเช่นเดียวกับปารีณานั้นจากการตรวจสอบพบว่าเป็นคดีที่คุณศรีสุวรรณจรรยายื่นคำร้องต่อปปชเมื่อปีหกสองมีทั้งหมดสิบสามรายจากหกพรรคการเมืองนะครับก็มีจากก้าวไกลสองคนพลังประชารัฐสองประชาธิปัตย์สองรวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งภูมิใจไทยสามและเพื่อไทยสามนะครับคุณทศพลเพ็งส้มทนายความส่วนตัวของคุณปารีณาก็ยอมรับนะครับว่าค่อนข้างจะกังวลกับคดีของคุณปารีณานะครับ